หน้าสามร้อยห้าสิบเอ็ดตั้งแต่มุนทวตีติยถารัญโยกุหินจิคัจฉโตปริขาระพันดาวหะมนุสสาติอธิปายโยเป็นต้นไปบทว่ามุนทวตีมีอธิบายว่าเหมือนคนหาบของสำหรับใช้ของพระราชาผู้เสด็จไปไหนๆบทว่าอันตรากาชังได้แก่ภาระที่จะพึงคล้องไว้กลางคานแล้วหามไปสองคนบทว่าอจักขุสังคือเป็นของไม่เกื้อกูลแก่ภิกษุได้แก่ยังความเสียให้เกิดแก่ภิกษุบทว่านาฉาเทติได้แก่ไม่ชอบใจบทว่าอัตถังคุลปรมังได้แก่ไม้สีฟันยาวแปดนิ้วเป็นอย่างยิ่งด้วยนิ้วขนาดของมนุษย์ทั้งหลายบทว่าอติมันทาหกังได้แก่ไม้สีฟันที่สั้นนักสองบทว่าทยังอาเลเปนติมีความว่าภิกขุฉัพพคีจุดไฟที่ดงหญ้าเป็นต้นบทว่าปตักคิงมีความว่าเราอนุญาตให้ภิกษุจุดไฟรับ บทว่าปริตังมีความว่าเราอนุญาตการป้องกันด้วยการทำให้ปราศจากหญ้าหรือด้วยการขุดคูแต่ในการป้องกันนี้เมื่อมีอนุปสัมบันภิกษุจะจุดไฟเองย่อมไม่ได้เมื่อไม่มีอนุปสัมบันภิกษุจะจุดไฟเองก็ดีจะถากถางพื้นดินนำหญ้าออกเสียก็ดีจะขุดคูก็ดีจะหักกิ่งไม้สดดับไฟก็ดีย่อมได้ไฟถึงเสนาสนะแล้วก็ตามยังไม่ถึงก็ตามภิกษุย่อมได้เพื่อยังไฟให้ดับด้วยอุบายอย่างนั้นเป็นแท้แต่เมื่อจะให้ไฟดับด้วยน้ำย่อมได้เพื่อให้ดับด้วยน้ำที่ควรเท่านั้นนอกนั้นไม่ควรข้อว่าสติกรณีเยมีความว่าเมื่อมีกิจที่จะต้องถือเอาฟืนแห้งเป็นต้นบทว่าโปริสิยังความว่าอนุญาตให้ภิกษุขึ้นต้นไม้ประมาณแค่ตัวบุรุษข้อว่าอาปทาสุมีความว่าภิกษุเห็นอันตรายมีสัตว์ร้ายเป็นต้นหรือเป็นผู้หลงทางหรือเป็นผู้ใคร่จะมองดูทิศหรือเห็นไฟป่าลามมาหรือเห็นห้วงน้ำหลากมาในอันตรายเห็นป่านนี้จะขึ้นต้นไม้แม้สูงเกินประมาณก็ควรบทว่ากัลยาณวากรณาได้แก่เป็นผู้มีเสียงไพเราะสองบทว่าฉันทโสอาโรเปมะมีความว่าข้าพระพุทธเจ้าจะยกพระพุทธวจนะขึ้นสู่ทางแห่งการกล่าวด้วยภาษาสันสกฤตเหมือนพระเวทโวหารที่เป็นของชาวมคธมีประการอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแล้วชื่อภาษาเดิมในคำว่าสกายนิรุตติยานี้